สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับ สวัสดีตอนเย็นเนาะ ขณะนี้ก็
เริ่มเล่น
16 นาฬิกา 38 นาทีครับ
มันต้องเอาไม้เรียวสั่ง
เดี๋ยว ไป รดน้ำเห็ดก่อนครับ FC ทุกคน หลังจากที่เราอัปเดตเห็ดเมื่อตอนเช้าก็เริ่มจะออกดอกแล้วครับเนี่ย เหมือนในภาพนี้แหละครับ มันออกดอกแล้ว
กินทำไมไม่รอแม่
เพราะว่าเรา รดน้ำวันละสองครั้งเนาะ เช้ากับเย็น เดี๋ยว จะไป รดน้ำอีกครับ เพิ่มน้ำอีกเนาะ รดน้ำให้ชุ่มเลยว่า ดอกมันจะออกใหญ่ขนาดไหน ไปดูกันเลยครับ เราอัปเดตเมื่อตอนเช้าเนาะ เมื่อตอนเช้าก็ ออกไม่เยอะครับ ออกก็ไม่เยอะ ออกไม่พร้อมกัน มันแดดส่องเลยเนี่ย ฝั่งเนี้ย เป็นยังไงเนาะ จะมีผลไหม แดดส่องเลยเนี่ย นี่จะแก้ไขครับ ไม่ต้องให้แดด ส่องหน่อย ไม่ต้องให้แดดส่องเนาะ เปิดก่อน ความคืบหน้าแต่ละครั้งก็อัปเดตให้ดูครับว่า เราจะ ประสบความสำเร็จไหม ประสบผล ความสำเร็จในการเรียนรู้มือใหม่หัดทำครับ มือใหม่หัดทำเนาะ นี่น้ำเตรียมเอาไว้รด ให้ชุ่ม ไม้ทับไปหน่อย กดน้ำ นี่ เปิดที่โล่งขนาดนี้แหละครับ อู้ออกใหญ่แล้วครับ FC ทุกคน นี่ มันออกใหญ่แล้ว เมื่อเช้าไม่ใหญ่กว่านี้เนาะ เมื่อเช้าไม่ขนาดนี้เลย เนี่ยมัน slope ไปอย่างนี้แหละครับเฉียงเฉียงๆเนาะ เฉียงเฉียงๆอย่างนี้แหละครับ ให้มันอากาศถ่ายเทข้างในหน่อย อย่าให้โดนลม ไม่ต้องให้โดนลมเนาะ นี่ ไม้ไผ่ มันจะออกเยอะแล้ว พรุ่งนี้ก็เก็บเกี่ยวได้ครับเนี่ย พรุ่งนี้ก็เก็บได้อยู่ ดูฝั่งนี้เนาะ ฝั่งนี้ออกช้า มันโดนแดดเนาะ ออกช้า นี่แดดมันส่องฝั่งนี้ ตอนเช้าแดดส่องฝั่งนี้ ตอนเย็นแดดส่องฝั่งนี้ เราไม่ได้ปกปิดคลุมเยอะ นี่ดอกสวยงามมากครับนี่ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆเนาะ เอาออกก่อน กระสอบออกก่อน ถุงปุ๋ยเนี่ย นี่ ครับ อย่าให้มันโดน นี่ครับ เนี่ย เรารดน้ำให้แผ่นเนี้ย แผ่นลังเนี่ยครับ ให้ชื้นด้วย ดูเนาะ โอ้โห แดดส่อง ดูไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ นี่ครับ สวยไหมครับ FC ทุกคน นี่ ดอกสวยเลย แต่ดอกไม่เยอะ ไม่ดก มันเพิ่งจะออกเนาะ ติดตามพรุ่งนี้ว่าจะเด็ดไหม เด็ดขนาดไหน โกดฝั่งนี้ นี่ ความคืบหน้า ชัดแจ๋วเลย ใหญ่ ดอกใหญ่เลยเนี่ย แต่ไม่ดกเนาะ พรุ่งนี้อาจจะดก ออกเยอะ พรุ่งนี้อาจจะออกเยอะเนี่ย จากข้างล่าง นี่ก็ดอกสวย ดอกสวยครับ FC ทุกคน รดน้ำให้ชุ่มก่อนเนาะ น้ำอยู่ข้างล่างก็มีครับเนี่ย ในถ้วยเนี่ย เราใช้กล่องเก็บแบบว่ารองน้ำเนาะ เอาไว้อยู่ข้างล่าง แล้วก็แผ่นลังปูพื้น ให้มันมีความชื้นเนี่ย ลังแบบเนี้ย มันมีความชื้นด้วย เราไม่ได้ใส่ทราย แต่น้ำมันขังอยู่ เนี่ย น้ำขังอยู่ แต่กลัวแต่หอยทากแหละครับ หอยทาก กลัวหอยทากมันขึ้นเนาะ เราก็กันแล้ว ป้องกัน ใช้ผ้าชุบน้ำมันเครื่องเนี่ย สองเสาเนี่ย เดี๋ยวจะรดน้ำกันครับ รดน้ำที่ก้อนเนี่ย หลังก้อนครับ ไม่ต้องโดนจุกก้อนเห็ดครับ อย่าให้โดนจุกก้อนเห็ด เดี๋ยวมันจะเสียหาย เดี๋ยวมันจะเสียหายเนาะ สังเกตการณ์ดูตลอดครับ เดี๋ยวจะแก้ไขครับเนี่ย แสงแดดมันส่องเนี่ย ฝั่งเนี้ย ส่อง มันโดนแดดมันไม่ได้ เดี๋ยวทำให้ร้อนมากเกินไปเนาะ นี่ รดน้ำให้ชุ่มครับเนี่ย พยายามรดน้ำอย่าให้โดน ก้อนเห็ดครับ วิธีการทำแต่เรามือใหม่หัดทำเนาะ แต่เราทำให้ดูเนาะ ให้ FC ได้ดูว่า เราทำยังไง เราเพิ่งเรียนรู้เนาะ นี่ขวดนี่ก็เจาะรูอย่างเงี้ยแหละ เจาะรูอย่างเนี้ย ไม่ต้องเอาสเปรย์ ถ้าสเปรย์ก็ฉีดหลังก้อน เดี๋ยวมันจะโดน ฝุ่นละอองของน้ำมันจะโดน ดอกเห็ดเนาะ เราก็ทำแบบนี้เลย การเรียนรู้ ศึกษาหาความรู้ไปเรื่อยครับความรู้ รู้เองทำเองเนาะเราต้องศึกษาด้วย ศึกษาหาดูคลิปเพื่อนๆ FC ที่เรา ดูคลิปเขามา เราก็ เพาะเลี้ยงไว้กินเองเนาะ นี่19ก้อนเอง อันนี้ก็ เราเปิดก้อน ประมาณ6วันถึง7วันนะครับเนี่ยนี่6วันนะออกดอกแล้ว6วันออกดอกแล้ว ดอกเห็ดสวย ออกจนชนแผ่นกระดานเลยเนี่ย เปียกน้ำ ไม่รู้จะเป็นยังไงเนี่ย แผ่นกระดานของเรา เนี่ย โดน ฝั่งนี้ไม่โดนมั้ง ข้างล่างโดนแผ่นกระดานนะ ขยับก้อนเห็ดอย่างนี้ละมั้ง โอ้โดน เนี่ยอย่าไปนี่เนาะ ขับเคลื่อนก่อนเนาะ ก้อนเห็ด นะครับเดี๋ยว ปกคลุมกันครับ มีมดเนี่ย มีมดอะไรมดดำ มันขึ้นเนี่ย ไงเนี่ย มดดำมันขึ้น มันคงไม่เป็นไรหรอกมั้งมดดำเนาะ ไปเดี๋ยวปกคลุมกันครับ ปกปิดก็ slope อย่างนี้ครับ โค้งๆ เนาะ โค้งอย่างนี้ มันมีช่องว่าง ช่องว่างฝั่งนี้เนาะ เราจะปิดฝั่งนู้นด้วย เราปิดฝั่งนี้ รดน้ำ เทน้ำให้ชุ่มกระสอบเนี่ย ให้มันมีความชื้น เพื่อจะได้ออกไวๆ เนาะ เราใช้กระสอบปกคลุม โรงเรือนก็ใช้สแลน โรงเรือนใช้สแลน ก็ประมาณนี้แหละครับ FC ทุกคน วันนี้มารดน้ำให้ชุ่ม เพื่อจะเร่งให้เห็ดมันออกดอก ตอนเช้าเราจะเก็บเกี่ยว ครั้งแรก แสงแดดมันส่องฝั่งนี้ เราจะแก้ไข เราจะแก้ไขฝั่งนี้ แค่นี้แหละครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมให้กำลังใจครับผม ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ ว่าเราหัดเลี้ยงเห็ดนางฟ้าภูฐาน มือใหม่หัดเลี้ยงครับ มือใหม่หัดเลี้ยงเนาะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ติดตามคลิปหน้าครับ เดี๋ยวจะอัปเดตพรุ่งนี้ให้ดูอีกเนาะ ตอนเก็บดอกเนาะ ว่าจะได้ผลไหม ตอนเก็บดอก เราก็ถ้าไม่มีเวลาเก็บก็เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูครับ ต่อไป สวัสดีครับ